คิดถึงเธอวันเก่าเรานั้นไม่เข้ากันเลยไอ้ฉันนั้นมันไม่ส่วนเธอมันก็หลงตัวเองลาลากันแล้วก็จบกันแล้วก็มันแล้วไม่ต้องเองฉันเองไม่กี่ใจสักกันหน่อยแต่โปรดเธอดีกันอย่างไรให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปเธออย่างไรก็เคยเป็นคนคุ้นเคยยังไงเธอยังไงเธอกันก็เฉยเหมือนคนไม่เคยมีอะไรไม่เคยมีหัวใจ คนอย่างเธอมีอันตรายเกินคิดไม่ฟังสักนิดก็ไม่ทันเธอ คนเธอที่เป็นดีอยากพูดไปเธอก็เป็นต้องเจอเธอนี่ไม่มี บอกกันให้รู้เลยว่าเธอนั้นร้ายเกินกว่าก็บอกกันให้รับมือให้ฟังตัวเอาไว้ดีกว่าบอกกันให้รู้เลยว่าเธอนั้นร้ายเกินกว่าก็บอกกันให้รับมือให้ฟังตัวเอาไว้ดีกว่าบอกกันให้รู้ไว้ก่อน บอกกันให้รู้ไว้ก่อน บอกกันไว้เธอน่ะร้ายหรือไม่หน่อย ขอบคุณค่ะ ชื่อเพลงก็ตัวอันตรายนะ เดี๋ยวต้องการให้ใช้สถานที่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้ฟังเพลงที่นำมาเป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเพลงที่นำเอาเพลงเก่านะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยของเรานะ ท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ เสียงสวดคาถาภาษาบาลี ในงานศพทิศจันดี ที่โศกสัน สวดส่งวิญญาณเขาให้ไปสู่ สวรรค์ ท่ามกลางกลิ่นควันธูปเทียนคละคลุ้ง ลูกเมียพี่น้องซึ่งเป็นชาวนา ทุกคนต่างหลั่งน้ำตา คาท้องทุ่ง พื้นนาย่อยยับขาดคนเฝ้าคอยปรับปรุง เพื่อนบ้านมามุง เพื่อไว้ อะไร น้ำต้องแอกก้าวไทย ใครจะฟัน ข้าแต่ไทยหักลงสะบัน ไทยไม่ไหว คันนาที่กิ่วไกลเล่าจะขุด ดินใส่ ควายน้อยเกิดใหม่ ใครจะผูกสนกับพา น้ำต้องแอกข้าวไทย ใครจะฟัน ข้าและไทยหักลงสะบัน ไทยไม่ไหว คันนาจะกิ่วไกลเล่าจะขุด ดินใส่ ควายน้อยเกิดใหม่ ใครจะผูกสน จับพา มือเชลโล่ของเรานะฮะชื่ออะไรน้องแฟดครับ <laughs> น้องแฟดนะครับชื่อแฟดนะครับ ส่วนคนนี้ชื่อน่ารักมากฮะชื่อปีโป้ คนนู้นชื่อบาลูนะคะ สามหนุ่มนี้ก็ตอนนี้ก็จะมีการยึดเหนี่ยวกันไว้ด้วยเครื่องสายนะฮะ แต่ว่า ไม่รู้จะยึดเขาไว้ได้ขนาดไหนนะเพราะว่าเพลงของพี่เกลก็อย่างเงี้ยฮะ นะยากๆหน่อยหนึ่ง มีอีกเพลงหนึ่ง ที่คุ้นเคย แม่ เคยสอนให้ เป็น คนดีนะยอ ดวงใจ ยังจำได้เสมอ แม่บอกเป็นผู้ให้ ด้วยแผ่นดินไทยเจ้าเกิดมา น้ำอุ่นอุ่นใสใส ที่ไม่อาจขวางกัน มันคือน้ำตาที่มาจากใจ ยืนเคียงข้างความดี จะเหนื่อยสักเท่าไร จง ตั้งใจอย่าได้ยอมแพ้ ฟ้า อยู่ที่สูงดิน อยู่ที่ต่ำดิน ก็ยังรักฟ้า ฟ้า อยู่ที่สูงดิน ผู้น้อยค่า ฟ้าส่งฝนมาดินก็ ช่ำเย็น เดี๋ยวนะเอาใหม่ชิ ชุดที่ 4 <laughs> ชื่ออัลบั้มชุดBorn to be Free นะคะ โชคดีมากเลยที่อัลบั้มชุดนี้มีเพลงที่เราเขียนเอาไว้ ถ้าไม่ได้เขียนเอาไว้นี่คือเอามาเล่นไม่ได้เลยนะ โชคดีมีเพลงนี้เกลเขียนไว้นะในปีนั้นปี 40 นะคะ หากไปจากใจ สิ่งที่มีนั้นในเธอ หมดหัวใจ เพราะมีเธอ อยากให้เธอรู้ อยู่ใกล้กันสักเพียงไหน แม้ไกลใจยังคงรอ เฝ้ารอคอยเธอกลับมา มาเจอกันใหม่อีกครั้งด้วยดวงใจที่ยังเฝ้าเรียกหา เพราะที่ใจ รักเธอ เธอ สิ่งที่ผ่านมา ที่เราเคยมีให้กัน ยังคงอยู่ ไม่ลบเลือนไป ให้เธอเข้าใจ เพราะอยู่ตรงที่จิตใจ แม้อยู่ไกลเพียงใดยังมีแต่เธอ เฝ้ารอคอยให้เธอกลับมา มาเจอกันใหม่อีกครั้งด้วยดวงใจที่ยังเฝ้าเรียกหา เพราะที่ใจ รักเธอ คืนและวันที่ผ่านนับย้ำในใจ บอกให้คอยเพราะเธอต้องมา จะอีกนานนานเท่าไรแต่ฉันยังคงรักเธอเหมือนเดิม